จิ้งหรีดทอดจ้า ทอดสดๆใหม่ๆเลยจ้า เชฟ เกรซี่ <laughs> ว้าว เต็มกระทะเลย ครึ่งกิโลเนาะน้องเกดนะ
ใช่
เดี๋ยวรอให้มันสุกเดี๋ยวไปกินกันเลยจ้า
อืม
ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้นกสิพามากินจิ้งหรีดทอดนะจ๊ะจิ้งหรีดทอด ครึ่งกิโลนะจ๊ะพี่น้องจ้ามากินกับน้องเกรซคนสวยของเรา ผมกระเซาะกระเซิง <laughs> ก่อนสิไปกินไปแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกแนนนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวนะจ๊ะเนาะจิ้งหรีดทอด มากินกันเลยจ้า จิ้งหรีดกินกับข้าวได้ กินกับข้าวได้มัน อืม อืมกรอบๆเลยมันมาก ทำไมเหรอ
ติดฟัน
อืม อืม อืมมีไข่ด้วย มัน กินกับส้มตำมันจะแซ่บเนาะแต่ว่า มาตำแล้วดึกแล้ว อืม ตัวยังไง ไข่เต็มท้องเลย อืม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 
อืมถ้าไม่มีขาอร่อยมาก
เอ้ายังดีจังยัง ยังดีอีหยังว่ามีขา อืม
ใช้ตัวเรียกมาก แม่ลองนั่งตีแม่จะประมาณไหน
นั่งแล้ว
ใช่ อ้าวโอเค
แล้วเตรียมอ่ะ เอาป้อนกัน
แทบไม่ถึง
ตัวน้อยๆ เอาปากกว้างๆ โควิดระบาดหนักหนากลัวมากเลย ออกไปใส่บ่ได้เนาะกินจั่งซี้แหละ คนที่เขาติดเขาก็บ่อยากติดดอกเนาะแต่เขาก็เนาะ มันบ่มีผู้ใดอยากติดดอก จะให้เขาแบบ หยุดเดินทางแบบหยุดทำมาหากินมันก็เป็นไปบ่ได้ อืม ซื้อมาปุ๊บทอดปั๊บเลย มันก็เลยสด หอม อืม มันกินอะไรมัน บอกเหรอ
กินท้องมัน
อืม มื้อนี้บ่ว่างก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนกลางวัน อืม หากินมาโดนแหละ หาซื้อตามตลาดนัดบ่ค่อยมีเนาะ มันบ่สดตามตลาดนัด อันนี้ซื้อจากคนที่เขาเลี้ยงเลยอะ มันก็เลยสดเนาะ เนาะ
อืม
เนาะเนาะ
ใช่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 
เมื่อวานเป็นไร ตกเรือเหรอ
อืม ฮะ
เมื่อวานตกเรือเหรอ
ใช่
มาหน่อย อืม
ไม่รู้ถ้าไม่ลงไม่จะตกนะ
แม่ไม่กล้าลง กลัวเปียก
<laughs> เมื่อวานหอยกรุบมาก
อร่อยเนาะ
ใช่ แล้วเมื่อวานถึงโลไหมคิดว่าถึง
อืม เมื่อวานเหรอ
ถึงไหม
ถึงถึง
ก็ว่าถึง
ใช่ มึงแมวขึ้นไปอยู่บนยอดฟ้าคุณเลย แมวขึ้นไปอยู่บนยอดฟ้า <laughs> ไปหยิบปลาทู
ก็ชอบกินรสดีมาก
เหรอ
เวลาจะทำ
กินเยอะก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะเป็นโรคไตเหมือนแม่ เกเราสุ่มเสี่ยง
อืม
ระวังมันเค็มๆวันนี้แม่ก็ไม่ค่อยกินส้มตำละ นานๆกินที
ส้มตำมันก็กินแต่ก็แม่งกินเค็ม ถ้ารสดีก็กินก็จะกิน
กินทุเรียนไปปวดหัวเลยแหละ
ถ้ารสดีก็กินก็จะกินพวกมะม่วง มันจะเข้ากัน
ทุเรียนมันที่มันนะที่ปลูกมาให้
ใช่
ที่บอกไว้
อืม
มันดิบแล้วมันเหลือ
อืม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 
สองลูก กินไปปวดหัวเลย โรคไตเขาบอกให้กินทุเรียน แต่ก็กินหน่อยๆกินมักก็ได้กินหลาย
ไม่ดูในกระจกสิเห็นใครไหม
หึ
ดูในกระจกอยู่ในนี้ในโทรศัพท์
เห็นได้ไหม <laughs> หยอกจากของในกระจก หยอกจากของในกระจก อร่อยอร่อย
อืมพอจิ้มเยอะๆนี่
อื
เค็ม
ม
มาก
อืม
อ่ะหมา วันนี้ก็อาจ
คำสุดท้าย คำสุดท้ายที่ไปแล้วพี่น้องจ๊ะ
คำสุดท้าย
กี่ตัวในคำสุดท้ายเนี่ยหกตัว
นี่คำสุดท้ายคำสุดท้าย
อืม รวม
อีกคำนึง
สุดท้ายอีกสองตัว อืม
ท้ายอีกตัวหนึ่ง
หมามันแนวนะมันคือพวกหายกูกินเนี่ย ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้นกก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดแน่นะจ๊ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้า